สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกคนทุกคนนะคะ วันนี้ก็อยู่กับแม่ปอนะคะ ช่างแต่งหน้าแสงทองฟินแลนด์พี่น้อง แม่ปอกำลังขับรถ <laughs> อยู่ไกลๆบ้านอยู่ในอำเภอนะครับพี่น้องค่ะเอากล่องขึ้นมั่วแทน วันนี้นะคะมีภารกิจค่ะพี่น้องคะวันนี้ ก่อนจะเข้าบ้านพักวันนี้มีภารกิจนะคะ พาลูกสาวนะคะ ลูกสาวคนสวย จะไปทำสวยนะคะ วันนี้จะไปทำจมูกนะคะที่คลินิกดีว่าคลินิก by หมอติ๋วจังหวัดอำนาจเจริญนะคะ พี่น้องค่ะวันนี้ก็ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 2แล้วนะครับ คุณหมอนัดบ่าย 3ก็เลยกำลังมารับลูกสาวนะคะพี่น้องค่ะลูกสาวนี่ก็คือนางเอก MV ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นคือเพลงงับเด้างับ แล้วก็นางเอก MV ของน้องแคมป์นะคะกอดสุดท้ายนั่นเองนะคะพี่น้องค่ะก็อยู่ในความดูแลของแม่ปอนะคะ แล้วก็น้องเรียนจบแล้วนะคะ เรียนจบม.6 แล้วก็เลยจะขึ้นมหาลัย แล้วก็น้องก็มีแผนที่จะ แม่ปอเนี่ยมีแผนที่จะแบบดันเป็นนักแสดง แล้วก็ประกวดนางงามนู่นนี่นั่นก็เลยจะมาเพิ่มความสวยกันนิดๆหน่อยๆนะครับพี่น้องค่ะโดยพื้นฐานน้องก็สวยอยู่แล้ว แต่ว่ามันยังขาดอะไรอีกนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็เลยจะไปให้คุณหมอติ๋วนะคะ ดีว่าคลินิกอำนาจเจริญดูแลความสวยให้ค่ะ เดี๋ยวเราไปรับน้องกันเลยค่ะ มาถึงแล้วนะคะ น้องมารออยู่ที่ร้านกับข้าวนะคะ พี่น้องค่ะเพราะว่าพี่ชายของน้องเปิดร้านอาหารตามสั่งนะคะ พี่น้องค่ะแม่ปอก็มารับที่ร้านพี่ชายนะคะพี่น้อง ตอนนี้น้องก็ รอไปมหาลัยนะคะ เพราะว่า เปิดเทอมประมาณกรกฎานะคะ พี่น้องค่ะ นี่อาหารตามสั่งครัวจัดจ้านนะคะ นี่มาถึงแล้วนะคะเดี๋ยวไปรับน้องกัน น้องนิดขึ้นรถแล้วนะคะทุกคน
อุ้ยน่าสวยมาก
ความรู้สึกเป็นยังไงวันนี้
ตื่นเต้นมากค่ะ
<laughs> ตื่นเต้นเหรอ
<laughs> กลัวด้วย
กลัวเหรอใช่กลัวทำไมเหรอ
ก็อุ้ยไม่รู้ว่าจะโดนอะไรครั้งแรกไหมแม
อ๋อ่ไม่เคยทำ
ใช่
พ่อบีทนี่ไม่เห็นกลัวเลยเวลาพ่อบีทไปทำนะ
ไม่ได้ทำจ้า
อ๋อพ่อบีทไม่ได้ทำเหรอ
ศัลยกรรมครั้งแรก
ศัลยกรรมครั้งแรกนั่นคือวันนี้จะพาไปทำจมูกนะคะจะเพิ่มความสวยนิดนึง
ในวัย 18 แม่หนูสดมาก
หน้าทำไมสดจัง โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเดินทางไปหาคุณหมอติวที่จังหวัดอำนาจเจริญกันเลยนะครับ แต่ว่าจากนี่ไปก็ประมาณ 40 กิโลไม่ไกลนะครับพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเราออกเดินทางไปที่คลินิกดีว่านะคะอำนาจเจริญกันเลยค่ะ ถึงคลินิกแล้วนะคะ ทุกคนดีว่าคลินิกจังหวัดอำนาจเจริญนะคะพี่กัดหาง่ายๆพี่น้อง ถ้ามาอำนาจเจริญนะคะพี่น้องฝั่งตรงข้ามจะเป็นบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์นะจ๊ะนี่อยู่ตรงข้ามเลยค่ะนะคะ ก็สังเกตนะคะธงสีม่วงๆนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปคลินิกกันนะทุกคนเดี๋ยวค่ะ เป็นอย่าง
กลัว
จะกลัวอะไรล่ะก็นอนลงเฉยๆไม่เจ็บหรอก
ตื่นเต้นมาก
เพื่อความสวย
ให้เขาวางยาสลบไปเลย
โอเคนะคะพ่อทำไหมพ่อ
ไม่ทำไม่กล้าทำ
ไม่ สันจมูกคมมากพ่อบีนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปเจอคุณหมอในคลินิกเลยค่ะ คุณหมอนัดบ่าย 3 โมงนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปกันเลย นี่ตอนนี้ฝนตกค่ะทุกคน รีบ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 นี่มาถึงเราก็ต้องถอดรองเท้าก่อนนะคะ ถอดรองเท้าแล้วก็เปลี่ยนรองเท้านะคะนี่ก็จะมีชั้นวางรองเท้าให้ นะคะนี่แม่ปอใส่สีชมพู นะคะ คุณหมอน่าจะยังอยู่ข้างใน นี่ค่ะเปิดเข้ามาก็จะมีเคาน์เตอร์แบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ก็จะมีพนักงานต้อนรับสาวสวยนะคะ อยู่ตรงนี้ชื่อพี่อะไรคะ
พี่กุ๊กไก่ค่ะ
พี่กุ๊กไก่นะคะอยู่ที่ดีว่าคลินิกอำนาจเจริญนะคะ
เดี๋ยวเรานั่งก่อนนะ
เดี๋ยวเรานั่งรอกันตรงนี้บรรยากาศภายในร้านก็จะเป็นวันสีม่วงๆนะคะทุกคน มองแล้วสบายตานะคะ ตอนนี้เดี๋ยวนั่งรอคุณหมอก่อนนะคะ
นั่งรอแป๊บนึง
ใช่เดี๋ยวขอสอบถามนิดนึงคลินิกของเรามีบริการอะไรบ้างคะคุณพี่
อ่าหลักๆเลยนะคะก็จะเป็นงานศัลยกรรมนะคะจมูกตาปากคางแล้วก็งานฉีดทุกอย่างนะคะโบท็อกฟิลเลอร์มีหมดเลย
ผิวสวยผิวใสมีหมดเลย
ใช่ค่ะ
โอเคที่นี่ครบนะคะทุกคนค่ะดีว่าคลินิกอำนาจเจริญนะคะถ้าใครมีปัญหานะคะอยากเพิ่มความสวยความหล่อมาที่นี่ได้เลยนะคะดีว่าคลินิกอำนาจเจริญสังเกตง่ายๆคลินิกจะอยู่ตรงข้ามกับ Big C Super Center อำนาจเจริญนะคะสังเกตธงสีม่วงๆอยู่ด้านหน้านะจ๊ะเดี๋ยวเรานั่งรอคุณหมอกันจ้า
โอเค
ได้ไหมมันจะดูใกล้ชิดกันเกินไปหรือเปล่า
ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาว่าให้นั่งนั่งนั่งคนละมุมดีกว่าเนาะจะได้อยู่ตรงกลาง
เข้ามาหน่อยก็ได้ครับเข้าไปนิดนึงที่ขีดพ่อนิดนึง อ่ะไอ้นี่เข้ามานิดนึงนิดเดียวนิดเดียวโอเคไหลไปเลยไหมครับ
เก็บขาลูกเก็บขา
ขอพอยสวยๆไม่เห็นเท้าไม่เห็นเท้าเห็นครึ่งตัว อะไรนะ กระดิ่งไหม
ได้ไหม ได้ไหมคะ
กระดิ่งเอาไหมเดี๋ยว
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
จะเอาเอฟเฟกต์
<laughs> ไม่เป็นไร โอเค ดีว่าคลินิกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราได้รับเกียรติจากผู้จัดการศิลปินค่ะพาสาวสวยในสังกัดนะคะมาเพิ่มมิติให้กับใบหน้าเดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับเขาและเธอกันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอแนะนำตัวนะคะว่าเป็นใครมาจากไหนนะคะก็สวัสดีนะคะ
ค่ะ
ชื่อพี่ปอค่ะ ธนโชตินนทพรหมตอนนี้ก็มีร้าน ธุรกิจ wedding ของตัวเองอยู่ที่จังหวัดยโสธรอยู่อำเภอเลิงนกทาอยู่ใกล้ๆกับดีว่าคลินิกนี่เองนะคะแล้วก็อีกหนึ่งผลงานก็คือตอนนี้เป็น
ค่ะ
ช่างแต่งหน้าแสงทองฟินแลนด์ซึ่งเป็นช่างแต่งหน้าประจำนะคะของ คุณแพรพราวแสงทองหมอลำซิ่งชื่อดังแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เน็ตไอดอลชื่อดังนั่นเองนะคะวันนี้ก็ ดีใจมากวันนี้ดีใจมากที่ได้มาดีว่าคลินิกเพราะว่าก่อนที่เท้าความก่อนที่ แม่ปอในวงการก็จะเรียกแม่ปอเพราะว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับแพรพราวจะเรียกแม่ปอก็เลยเป็นฉายานะคะแม่ปอเนี่ยได้ดูรีวิวก็คือมีโครงการว่าอันเนี้ยน้องนิดนะคะนางสาวนิตยาสาขสิงห์ชื่อเล่นชื่อน้องนิดค่ะเป็น
ค่ะ
ลูกสาวในสังกัดนะคะก็คือตอนนี้กำลังปลุกปั้นแล้วก็ดันในเรื่องนางงามแล้วก็อาจจะเป็นศิลปินในอนาคตอันนี้ก็ต้องรอดูกันไปแล้วก็หลังจากที่ได้ดูรีวิวของหลายๆคลินิกแล้วก็ มาเจอดีว่าคลินิกจังหวัดอำนาจเจริญอันดับแรกคือ ใกล้บ้านใกล้บ้านแต่ว่าถ้าเอาความเป็นพื้นฐานของคนทั่วไปที่จะบอกว่าไปทำจมูกที่ไหนไปทำอะไรที่ไหนคลินิกที่ไหนต้องกรุงเทพก่อนอันดับแรก
อ๋อ ค่ะ
มันจะแบบคุณภาพนู่นนี่นั่นแต่ว่าเราก็อยู่ในวงการนี้มานานเราก็พอที่จะมีความรู้บ้างนู่นนี่นั่นบ้างแล้วก็ได้มาเห็นรีวิวนะคะของดีว่าคลินิกจังหวัดอำนาจเจริญซึ่งเป็นรีวิวทำจมูกให้กับนางสาวอำนาจเจริญน้องพลอยคนล่าสุดก็คือรู้สึกว่า คลินิกอยู่ใกล้บ้านแต่ว่าคุณภาพหรือว่าผลงานคือแบบประทับใจมาก เอาจริงๆประทับใจมากจริงๆก็เลยแบบลองทักเพจมาดูว่าคุณหมอมีอะไรแนะนำหรือว่ายังไงก็เลยพาน้องเข้ามาในวันนี้ค่ะวันนี้
โอ้โหน่ารักที่สุดเลยค่ะ วันนี้ดีว่าคลินิกก็เรียกได้ว่าดีใจนะคะแล้วก็ยินดีอย่างยิ่งที่จะได้
อืม ค่ะ
ดูแลนะคะความสวยให้กับน้องนิดนั่นเองค่ะยังไง
เผื่อผู้จัดการจะทำด้วย
ใช่แน่นอนนะคะลูกสาวสวยแล้วคุณแม่ก็ต้องสวยตาม
ใช่เขาต้องผิวพรรณต้องสดใส
ค่ะนี่คือเหตุผลที่แม่ปอนะคะเลือกมา
เหตุผลที่ อืม
ให้ดีว่าคลินิกของเราได้ดูแลค่ะ
ใช่ค่ะ
เอาเป็นว่านะคะเดี๋ยวก่อนที่เราจะส่งน้องนิดนะคะเข้าไปให้คุณหมอติ๋วของเราเสกความสวยนะคะเอาอย่างนี้ละกันเดี๋ยวให้แม่ปอนะคะ
อือหือ ได้
ฝากโมเดลลิ่งของแม่ปอแล้วก็ผลงานในอนาคตของน้องก่อนค่ะ
นะคะโมเดลลิ่งของแม่ปอก็คืออาจจะยังไม่เป็นโมเดลลิ่งเต็มตัวก็คือมีเด็กในสังกัดที่เรา รับอุปการะแล้วก็มาส่งเสริมอะไรประมาณอย่างเงี้ยก็ยังไม่ได้ใหญ่โตมากมาย แต่ว่าทำเป็นนานแล้วล่ะ ก็คือเป็นร้านปรเมศเวดดิ้งสตูดิโอนะคะอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรซึ่งเป็นร้าน wedding นะคะ เกี่ยวกับเรื่องงานแต่งงานชุดเจ้าสาวแต่งหน้าทำผมอะไรเนี่ยประมาณอย่างนี้ แล้วก็มีการส่งนางงาม แล้วก็การส่งน้องเข้าไป casting งานโฆษณานู่นนี่นั่น แล้วก็พาน้องไปในแต่ละพื้นที่นะคะ ในอนาคตก็ตอนนี้น้องนิดก็คือเป็น To be number one idol รุ่นที่ 10 ระดับประเทศ ซึ่งได้ติดตามเสด็จแล้วก็ทรงงานกับทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเป็นเวลา 1 ปีเต็มนะคะ ก็คือตามเสด็จไปทรงงานทั่วประเทศเลย แล้วก็อนาคตตอนนี้คือน้องเรียนจบม.6 แล้วก็เลยจะเรียนต่อระดับมหาวิทยาลัย แล้วก็มีโอกาสก็จะเป็นการโฆษณาบ้างงานรีวิวบ้างหรือว่าเป็นนักแสดงอันนี้ต้องรอติดตาม แต่ว่าก่อนที่น้องจะเข้าไปถึงขั้นนั้นก็เลยแบบต้องมาให้คุณหมอดูแลนิดนึง ก็เลยเลือกที่ดีว่าคลินิกอำนาจเจริญเนี่ยแหละค่ะให้ดูแลให้ใช่
ชื่นใจที่สุดเลยค่ะนะคะ เอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวเราจะส่งน้องนิดนะคะ ไปให้คุณหมอติ๋วเสกความสวยกันค่ะ เดี๋ยวท้ายคลิปเราจะมาดูหลังทำทันทีกันนะคะ
ว่าจะสวยขนาดไหน
ใช่แล้วค่ะ
โอเค ไปเจอกันเลยค่ะ พร้อมขึ้นเคียงนะคะ นะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ส่งน้องนิดเข้าไปหาคุณหมอข้างใน แต่ว่าให้พี่ๆพยาบาลดูแลก่อนนะคะ แต่ว่าตอนนี้เรามาเจอคุณหมอติ๋วคุณหมอใจดีของเรากันค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอันนี้คือคุณหมอติ๋วนะคะ แล้วก็
พี่ตังค่ะพี่ตัง
มาเฟียใช่ไหมคะ
มาเฟีย
มาเฟียที่คลินิกนี้นะ
ที่คลินิก
อันนี้หมอติ๋วค่ะหมอติ๋วช่วยแนะนำนิดนึงว่าถ้าใครจะมาทำที่นี่มีบริการอะไรบ้างหรือว่าอะไร
ก็สำหรับสาวๆ หรือหนุ่มๆ ที่ไหนที่สนใจแบบดูแลตัวเองนะคะ ดีว่าคลินิกของเราก็จะมีทั้งงานศัลยกรรมทำตาสองชั้น เสริมจมูก เสริมคาง ปากกระจับนะคะ แล้วก็งานฉีดปรับรูปหน้าโบท็อกฟิลเลอร์ร้อยไหม แล้วก็พวกเติมวิตามินผิวใสเรามีหมดเลยนะคะ แล้วก็เร็วๆนี้เดี๋ยวจะมีลงเลเซอร์แล้วนะคะ
เร็วๆนี้
เร็วๆนี้
ครบวงจรเลยกันว่าได้นะคะ
ครบวงจร ตกใจตัวเองในกล้อง
ค่ะพี่ทุกคนก็คือแบบว่ามาที่นี่แล้วรู้สึกว่ามาน้องนิดมาทำสวยใช่ไหมแม่ปอก็น่าจะได้แบบ
น่าจะได้
ทำแล้วล่ะทีนี้แบบว่าเพราะว่าก็
ต้องสวยไปด้วย
ต้องสวยด้วยไปด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูน้องนิดหลังทำเสร็จกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะคะ เจอกันค่ะ
ตลาดแล้วตอนนี้
โอเคค่ะ วันนี้เราก็เสร็จสิ้นภารกิจกันเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องนิดก็สวยงามก็ประคบจมูกต่อไปนะคะ ทุกคนค่ะ ก็ถ้าใครอยากทำสวยนะคะ ทุกคนก็ดีว่าคลินิกอำนาจเจริญมีหลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นโบท็อกหรือว่าทำหน้าสวยผิวใสทำปากทำตาทำจมูกนะคะมีครบทุกอย่างที่นี่เลยนะคะ วันนี้ก็แม่ปอก็พาน้องนิดมาทำแล้วก็วันนี้ก็ขอบคุณนะคะ คุณหมอติ๋วนะคะ ที่คลินิกที่ดูแลน้องนิดเป็นอย่างดี แล้วก็แถมวิตามินผิวให้แม่ปอด้วยนะคะ นี่เห็นไหมใจดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็วันนี้เรากลับไปแล้วก็ค่อยมาเจอกันว่าอีก 14 วันน้องนิดจะสวยขนาดไหนนะคะ วันนี้ฝากคลิปนี้ไปด้วยเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แม่ปอด้วยนะคะ ช่างแต่งหน้าแสงทองฟินแลนด์ค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
นี่นะไม่ได้
ขอบคุณนะ